สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะได้ข่าวช่วงที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ เรื่องของการแฮ็กข้อมูลดูดเงินออกจากบัญชีไปนะครับ ก็มีคทาชายนายหนึ่งปรากฏว่าเงินหายจากบัญชีไปเป็นแสน ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ อยู่ดีตื่นเช้ามาแล้วเงินแสนหาย ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะดูยินดีสักเท่าไหร่นะ นะครับ ซึ่งตอนแรกก็ดูค่อนข้างจะฮือฮามากๆ เนื่องจากว่า หนุ่มนายนั้นบอกว่าเงินเนี่ยหายจากบัญชีไปโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เสียบชาร์จทิ้งไว้ระหว่างตอนนอนเป็นเครื่อง Android นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเงินหายนะครับ ซึ่งในข่าวเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้มีการ ไปสมัครบริการหรืออะไรที่เหมือนมิจฉาชีพหลอกลวงมา ไม่ได้มีการส่งมิจฉาชีพไม่ได้มีการส่ง เอส เอ็ม เอส มาแล้วคลิกลิงก์ไป หรือสมัครอะไรหรือมีการลงแอปพลิเคชันอะไรที่จะส่งผลให้เป็นมัลแวร์นะครับ ที่ทำให้สามารถจะถูกแบบ เหมือน ถูก control แล้วก็ทำการแบบโอนเงินออกจาก บัญชีธนาคารได้นะครับ ในแหล่งข่าวที่เราได้รับกันมาก็เป็นประมาณนั้นทำให้เกิดความวิตกกังวลเป็นอย่างมาก นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ที่ข่าวออกมาเนี่ยมันยังไม่ได้มีการพิสูจน์ทราบจริงๆนะครับ ซึ่งซึ่งในวันนี้เนี่ยมีข่าวที่ออกมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือพิสูจน์ทราบมาแล้วนะ ว่ามันมีสาเหตุมาจากมัลแวร์จริงๆนะครับ มันไม่ได้มาจากสายเคเบิลที่ก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันว่าเออมันเป็นสาย o.mg payload นะครับที่เมืองนอกเขาขายกันเนี่ยเส้นหนึ่งก็ตีเป็นเงินไทยประมาณนะหกเจ็ดพันอะไรประมาณนี้ซึ่งหลายคนก็บอกว่ามันจะคุ้มเหรอ ในการที่แบบแฮกเกอร์คนหนึ่งจะลงทุนแบบ ห้าหกพัน แล้วก็ไปหลอกเหยื่อ ซึ่งก็ไม่รู้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองครับ แต่ถ้ามองในมุมมองผมมันคือความเสี่ยงนะ อย่างเช่นถ้ามองในมุมมองผมความเสี่ยงเนี่ยผมอ่ะถ้าผมเป็นแฮกเกอร์นะผมจะไม่ทำเป็นสายเคเบิลหรอก ผมจะเอาไปเสียบตามเต้ารับที่เป็นจุดชาร์จ นึกออกใช่ไหมเป็น ยู เอส บี ใช่ไหมผมก็เสียบรอไว้เลยแล้วเหยื่อมาก็เสียบก็โดนแล้วไงถูกปะ จริงปะ มันคล้ายกับอะไรมันคล้ายกับ เอ ที เอ็ม ก่อนหน้านี้ที่มีพวกมิจฉาชีพเนี่ยมีการใส่เครื่องอ่านบัตร ไปเสียบไว้ที่ตรงเครื่อง เอ ที เอ็ม นั่นเอง หลักการเดียวกันเลยไม่ได้แตกต่างนะครับเพราะนั้นกำลังจะบอกนะครับว่า มันคือความเสี่ยงเพราะนั้นถ้าเราจะต้องไปชาร์จอะไรก็แล้วแต่ข้างนอกบ้านเนี่ยผมก็แนะนำว่า ชาร์จเองดีกว่าคือมี power bank เป็นของตัวเองมีสายชาร์จเป็นของตัวเองดูแล้วจะปลอดภัยมากกว่านะครับ แต่วันนี้ที่มาพูดเนี่ยไม่ได้มาบอกว่าเออจะ ให้ระมัดระวังตัวอะไรเรื่องนี้แต่ผมก็จะบอกว่าทุกวันนี้โทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆหลายๆคนผมเชื่อว่าใส่ passcode lock นะครับมีไหมที่ไม่ใส่ผมเคยเจอผมบอกเลยว่าผมเคยเจอซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ถ้าไม่ล็อกเนี่ยเป็นเรื่องไม่ปลอดภัยเลยนะทำโทรศัพท์หายไปนี่คือเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าข้อมูล information ต่างๆของเพื่อนๆเดี๋ยวนี้มันอยู่ในโทรศัพท์ ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องล็อกโทรศัพท์ถูกไหมแต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่เพื่อนๆละเลยครับบางคนจะเข้าใจว่าล็อกโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วมันต้องปลอดภัยแน่นอน นึกภาพนะครับวันที่ทำโทรศัพท์หายเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆทำแน่ๆเลยคืออะไรก็คือรีบไปหาผู้ให้บริการและทำการระงับซิมนึกออกใช่ไหม ระงับซิมปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือโทรศัพท์เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย มันต้องการอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้ปกติแล้วเนี่ยใน iPhone มี Find My iPhone ใน Android ก็มี Find My Device ใน Samsung มี Find My Mobile by Samsung ถ้าเราไปตัดอินเทอร์เน็ตของซิมทิ้งเราก็ track เครื่องไม่ได้ติดตามต่อไม่ได้เพราะนั้นในความเห็นส่วนตัวผมผมต้องการจะเปิดเอาไว้ถ้าผมทำโทรศัพท์หาย เพราะผมจะได้ track เครื่องได้เห็นไหมไม่ใช่ว่าหายไปเลยเพราะยังไงผมก็มั่นใจว่ารหัสผ่านผมเนี่ย ในการใส่เป็น passcode lock ของโทรศัพท์เนี่ยมันถือว่าโอเคแล้วมันมันแฮ็กไม่ได้มันอะไรไม่ได้มันปลดไม่ได้ หลายคนก็เลยเชื่อมั่นแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเราไม่ได้ล็อกซิมนะอย่าลืม เราไม่ได้ล็อกซิม ไม่ล็อกซิมเกิดอะไรขึ้นครับขโมยเนี่ยที่มันเก็บเครื่องไปได้เนี่ยมันก็เอาซิมการ์ดไปใส่โทรศัพท์ตัวอื่นพอไปใส่โทรศัพท์ตัวอื่นเสร็จเรียบร้อยปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร โทรเข้าโทรออกได้ รับ เอส เอ็ม เอส ได้ เพราะฉะนั้นขโมยมันก็หว่านนะครับไปตามเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่ที่คาดว่าจะมีเราที่เป็นเบอร์นี้ลงทะเบียนอยู่และทำการ forget password ให้ส่ง โอ ที พี ถ้าเป็นไปได้พอส่ง โอ ที พี ได้เกิดอะไรขึ้น เสร็จเปลี่ยน password ได้ทุกอย่างอันตรธานหายไปภายใต้บัญชี account นั้น เห็นไหม ไม่ work ไม่ work จริงๆแล้วเนี่ยไอตัวตัว PIN code นะผมพูดแล้วนะ PIN code lock ที่อยู่ในซิมเนี่ยมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยโทรศัพท์ยุค สองจี เกิดมาแล้วนะตั้งแต่โทรศัพท์ใส่ซิมได้ก็มี PIN code แล้วแต่ว่าในปัจจุบันพอโทรศัพท์มันเป็นสมาร์ทโฟนคนเริ่มละเลยจุดนี้ไปแล้วก็ไม่ทำซึ่งถ้าถามผมในวันนี้ผม recommend ให้ทำได้แล้ววันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับในการใส่ซิม PIN นั่นเองนะครับว่าใส่ยังไงง่ายๆเลยนะเป็น Android ก็จะคล้ายกันนะผมบอกไว้ก่อนแต่ว่าในที่นี้ผมใช้ iPhone เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับแล้วเลือกไปที่ Cellular มองหาหัวข้อด้านล่างนะครับรหัส PIN ของซิมเห็นไหม โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ turn on อยู่เพราะฉะนั้นเราจะทำการ turn on มันครับทันทีที่ turn on บอกไว้ก่อนนะครับว่ารหัสผ่านมาตรฐานวันนี้ของทุกค่ายของทุกโอเปอเรเตอร์เลยซิมเหมือนกันครับรหัสผ่านคือศูนย์ สี่ตัว ผมใส่ไปศูนย์ สี่ตัวครับแล้วทำการยืนยันสังเกตไหมถ้าเพื่อนๆบอกว่าศูนย์ สี่ตัวมันคือรหัสผ่านมาตรฐานเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนรหัส PIN ครับทำการใส่รหัส PIN ปัจจุบันเข้าไปก็คือศูนย์ สี่ตัวจากนั้นกดเสร็จสิ้นเปลี่ยนรหัส PIN ใหม่เข้าไปครับ ผมไม่เปลี่ยนนะผมไม่เปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นถ้าของเพื่อนๆก็คือต้องเปลี่ยนถูกไหมพอเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยปั๊บคราวนี้จะเป็นรหัสมาตรฐานที่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นรหัส ของเพื่อนๆไปแล้ว กรณีที่เราลืมรหัสผ่านใส่รหัสผ่านผิดสามครั้งซิมจะล็อกมันจะขอรหัสที่เขาเรียกว่า พี ยู เค หรือว่า Book Code Book Code ก็จะเป็นรหัสอีกชุดหนึ่งที่ทางผู้ให้บริการจะเป็นคนมีเลขตัวนี้เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาต้องไป Verify พิสูจน์ตัวตนความเป็นเจ้าของเบอร์เพื่อเอารหัส Book Code ตัวนี้มาทำการปลดล็อกซิม เพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่ใส่รหัส Book Code ผิดเกินสิบครั้ง รหัสใช้ไม่ได้ล็อกทันทีนะครับ รหัสล็อกปั๊บเกิดอะไรขึ้นซิมเสียนะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นผมบอกก่อนว่ารหัสซิม PIN ที่เพื่อนๆตั้งไปก็ พยายามจดจำให้ดีนะครับ ถ้าพลาดไปแล้วก็ใส่ PUK code โดยการไปพิสูจน์ตัวตนที่ผู้ให้บริการนะครับเพื่อให้ได้ PUK code มาเท่านั้นเองเพื่อทำการปลดล็อกนะครับ จะได้แบบว่ากลับมาใช้งานได้ ไม่งั้นซิมเสียก็ต้องทำซิมใหม่นะครับ ในกรณีนี้หลังจากที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะทำอะไรของมันต่อก็คือ ถ้าสังเกตดูตอนนี้ผมยังคงใช้งานเครื่องได้อยู่เพราะอะไรมันถูก เปิดเครื่องใช้งานอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะทำการปิดเครื่อง เดี๋ยวผมจะทำการปิดเครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยว ให้เพื่อนๆดูตอนนี้ผมปิดเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆดูอ่ะผมทำการ on เครื่องขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตไหมว่ามันขึ้นว่าซิมล็อกอยู่เห็นไหม อุ้ยมันดับไปแล้ว <laughs> เดี๋ยว on ก่อนอ่ะมันจะขึ้นว่าระบบล็อกอยู่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำการปลดล็อก พอปลดล็อกปั๊บอ่ามันจะถามรหัสผ่านของ passcode lock ผมก่อนอ่าเราก็ใส่รหัสผ่าน passcode lock ของผมไปนะครับ ก็คือรหัสผ่านตัวเครื่องนั่นแหละ แต่พอใส่เสร็จเรียบร้อยปั๊บสังเกตไหมมันจะถามอีกว่า แล้วรหัส PIN ของซิมคุณคืออะไร สังเกตไหม เห็นไหมแล้วมันก็ฟ้องด้วยนะว่ากดผิดได้สามครั้ง ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราสมมุติเราใส่ผิดมันใช้ไม่ได้ สมมุติผมบอกว่าผมยกเลิก ผมเป็นขโมย ผมกดยกเลิก กดยกเลิก เหมือนใช้ได้นะ เห็นไหม อันนี้ต้องบอกก่อนว่าสมมติเป็นเครื่องขโมยนะขโมยอาจจะถอดซิมไปแล้วก็ไปใส่เครื่องเขาอะไรเงี้ย มันจะขึ้นแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าซิมมันล็อกนะครับ สังเกตดูว่าใช้แอปพลิเคชันอะไรทุกอย่างได้ไม่มีปัญหา นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องที่เราทำหายแล้วมันมันมันมี passcode ล็อกอยู่ถูกขโมยมันจะเข้าตรงนี้ไม่ได้ ทีนี้มาดูกันครับว่าแล้วมันใช้ได้หรือเปล่า ผมจะเข้าเมนูโทรศัพท์นะครับ แล้วก็โทรออก ทำการโทรครับ เห็นไหม ใช้ไม่ได้นะครับ มันฟ้องว่าต้องป้อนรหัส PIN ป้อนผิดใช้ไม่ได้ สมมุติผมป้อนผิด กดยืนยันปั๊บ ป้อนผิด เห็นนะ ใช้ไม่ได้นะครับ กดผิดได้แค่ซ้อนสองครั้ง เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่รหัสผมเข้าไปอ่ะหนึ่งสองสามสี่ศูนย์สี่ตัวเมื่อกี้ไง กดตกลงครับ กดตกลงปุ๊บ นี่กำลังปลดล็อก ใช้ได้แล้ว เห็นปะ ไม่มีปัญหาแล้ว โทรออกปุ๊บ โทรได้เลย เห็นไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นรายละเอียดที่ผมอยากจะฝากเพื่อนๆไว้ว่า turn on นะครับ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆ เผื่อบางทีเราผิดพลาด เราทำโทรศัพท์หาย เราอยากจะ track เครื่องคืน เราก็ไม่จำเป็นต้องไประงับซิมอะไรประมาณนั้น เพราะยังไงสุดท้ายเราใส่ซิม PIN อยู่ มันก็ทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไม่งั้นเวลาขโมยเก็บเครื่องเราได้ เครื่องเขาอาจจะไม่สนใจ เขาสนใจซิมเรา เขาไปใส่เครื่องอื่นทำ โอ ที พี เพื่อการปลดล็อกบริการอะไรบางอย่างที่เรามี พวก account การเงิน อันนี้เราลำบากเลยนะ ซวยเลยนะ จริงๆ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ครับ เพื่อความปลอดภัยสูงสุด เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ทราบผมมีการเด็ดคลิปนะครับ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ